นี่ครับพี่น้องผลิตภัณฑ์ดีจากครูสลาครับ สลานัวฝากไว้นะครับพี่น้อง มีทั้งแบบอันนี้แจ่ว
แจ่วบอง
บองแจ่วบองปลาสุกแซ่บนี่เทไปแล้ว
แจ่วปลาร้า
อันนี้เป็นแบบผง
แบบผง
แบบผงนี่ก็กินง่ายๆแบบฟ้าวๆก็
น้ำพริกปลาร้ากรอบ
เทคลุกเข้ากับ
เบิดแล้วเด้นี่ ห่อที่สองเด้นี่เบิดแล้วแซ่บ
แม่นบ่ แม่น กินกับบักพริกหลายๆเลยมื้อนี้จัดเลย
ข้าวสวยร้อนๆ
ว่าแล้วก็ลุย เบิ่ง โอ้หน้าตาแดงจึ่ง
แดง
ตักหลาย ตักหน่อยมันบ่สะใจของแซ่บตักหลายๆ
อันนี้ปลาร้าปลาร้าอบแห้งกรอบๆ
ก็จะวางสั่นทีแล้วเว้ย ถิ่มนะสอด เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ของดี
ปื๊ด
หยุมน้ำมือ
ล้างมือดีๆเด้อแต่แล้วค่ะ
บอกเลยว่า ของครูเราเฮ็ดดี กินปลาร้าบ่แรง รสชาตินัวสมชื่อสลานัวอีก มีแบบผงจะไหนที่แบบผงไปแล้ว แต่ว่าผมนี่มักแบบนี้
อุ้ย
มักแบบนัวๆผมอ่ะ นัวๆพริกมีหลายแบบเลยพี่น้องนี่มีแบบอันนี้แบบลูกโดดก็มี กินน้ำพริกกับเข้ากันเนาะ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้ย
ลูกโดด ลูกบ่โดด จักหน่อยกูสิโดดแล้วนี่
<laughs> เผ็ด
แซ่บโดดไปตักข้าวมาขอกมาเผ็ดหยัง
แล้ว มันสิโดดแล่น
ฝากถึงครูสลานะครับเด้อ ครูสลาก็เป็นอีก อาจารย์ครูอีกท่านหนึ่งครับที่ให้โอกาสเนาะปุ๊ไปเตะบอลนำอยู่ทีมสำบายใจเนาะ ได้ออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็ได้กินของแซ่บๆนะครับ สลานัวครับผม สมชื่ออีหลีให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่นะครับ กระปุกกะ น่ารักพร้อม เก็บไว้ ติดครัวไว้ยามหิวข้าวนี่มีข้าวเหนียวปั้นเดียวก็ อยู่แล้วพี่น้องคนในเมืองกรุงเฮา ต่างจังหวัดก็แฮ่งแต่ดียามไปไร่ไปนานี่พกไป ผักน้ำทงน้ำทาเก็บกินได้เลยสบายพี่น้อง ก็เลยก็ว้ายจานหนึ่งเบิ่งพี่น้อง
ไม่ได้กินครับพี่น้องเบิดแล้ว
เบิ่
เบิดแล้ว ซดเอาซดเอา
แซ่บจนลืมเมียเหรอ
สิไปเตะหยังบอลน่ะ ไปเตะมาแล้วแฮ่งกินข้าวแซ่บกว่าเก่า
มีของแซ่บของดีก็กิน คันของบ่แซ่บบ่ดีจะกินหยังเตะบอลมา เห็นแล้วก็อดใจบ่ได้ ฝากสลานัว ผมไปเห็น ผู้ชายแล้วคลิปลง ก็เป็นตาแซ่บใช่ปะ สั่งครูมา บ่ได้เว้าเลยพี่น้องเนี่ย ผมกินแซ่บหลายจนผมลืมเบิ่งอันนี้
น่องไก่
น้อง มีแค่นี้ก็อยู่พี่น้องบ่จำเป็นต้องมีกับข้าวแนวอื่นเลย
กินอันเนี้ยกินได้หลายกว่าอีกนะ กินน้ำพริกกับผักกับหยังนี่กิน
แม่น
กินได้หลาย
แต่ตอนเนี้ย
เบิดแล้ว
ข้าวเบิดหม้อ
เบิดแล้ว
ข้าวเบิดหม้อ
อืม
โอ้กองเขาหน่อยขาเมียเด้อพวกนี้ เจอของแซ่บข้าวเบิดหม้อ
อืม
โอ้ บ้า
มาแล้วมาแล้ว
ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ